สวัสดีครับ
หมดต้องออก
วันนี้เตรียมเครื่องทำก๋วยเตี๋ยวกินครับ กำลังตุ๋นเนื้อครับ เตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับ นี่หม้อก๋วยเตี๋ยวครับ หม้อก๋วยเตี๋ยว สำหรับครอบครัวครับครอบครัวเล็ก อันนี้เจียวกระเทียมไว้ นี่ตุ๋นเนื้อหัวไชเท้า อันนี้หม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ ขนาดจิ๋ว เตรียมเส้นไว้ นี่เส้นก๋วยเตี๋ยวครับ อันนี้บะหมี่ เส้นเล็กครับ เส้นเล็ก ครอบครัวเล็กครับ ตุ๋นเนื้อ ให้เปื่อย นึกอยากกินก๋วยเตี๋ยว ดูหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ กินให้จุใจไปเลย คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ ChamaAir ชาแนลเลยครับผม สวัสดีครับ